ศาลหลักเมืองจันทบุรีนะคะ เตรียมจัดงานสมโภชวันเกิดเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ พร้อมการแสดงงิ้วเปลี่ยนหน้า งิ้วเปลี่ยนชุด การแสดงมายากล และการถวายป่วงเซียนองค์เจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ นายจักรเพชรจิตงามสุจริตประธานศาลหลักเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยนายภากรเจียนวิบูลยานนท์ ประธานจัดงานสมโภชวันเกิดเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งที่สองได้กล่าวเชิญชวนชาวจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงร่วมพิธีงานสมโภชวันเกิดเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้พร้อมร่วมกันสักการะศาลหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดจันทบุรีอันเก่าแก่ ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงิ้วถวายป่วงเซียนองค์เจ้าพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวสำหรับการจัดงานจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะจัดให้มีการแสดงงิ้วสมโภชองค์เจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีจากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบแปด สิงหาคมจะจัดพิธีเปิดงานวันเกิดองค์เจ้าพ่อหลักเมืองโดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมจัดให้มีการแสดงงิ้วมายากลกวนอิมพันมืองิ้วเปลี่ยนหน้างิ้วเปลี่ยนชุดและถวายป่วงเซียนองค์เจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีส่วนในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีจะจัดพิธีไหว้สักการะเจ้าพ่อหลักเมืองตามประเพณีจีนโบราณหรือเคงจงและในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีจะจัดพิธีทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปการแสดงโชว์สิงโตดอกเหมย การแสดงกายกรรมต่อตัวบนแพรไม้กระบอกการแสดงมังกรพันเสาพ่นไฟสู้นาจาจึงร่วมเชิญชวนชาวจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงร่วมสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมนะครับ เป็นวันแซยิกหรือวันเกิดของท่านเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรี ในปีนี้เราได้ประธานจัดงาน นะครับ มาช่วยจัดงาน ในวันแซยิกของของเรานะครับ
พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เอ่อเราทางศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับมีจะมีงานสมโภชวันเกิดองค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมครับ วันที่ สิบเจ็ด เริ่มเริ่มงานวันแรกครับก็จะมีงิ้วมีมหรสพแล้วก็มีการถวาย ป่วงเซียนแด่ องค์เจ้าพ่อนะครับ ก็ถ้าพี่น้องที่มีจิตศรัทธานะครับ ถ้าจะมาถวาย ทำบุญป่วงเซียนก็ติดต่อที่คณะกรรมการได้เลยนะครับ ครับแล้วก็วันที่ สิบแปด นะครับในช่วงภาคค่ำเนี่ย เอ่อเปิดงานสมโภช องค์เจ้าพ่อนะครับวันเกิดองค์เจ้าพ่อนะครับแซยิดโดยเรียนเชิญท่านผู้ว่านะครับท่านสามารถลอยฟ้าครับ มีงานเลี้ยงโดย ท่านประธานจากจากเพชรจิตงามสุริตคราวนี้นะครับ ได้มีมติให้มี ให้ไม่มีการประมูลสิ่งของ เนื่องจากเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็กิจกรรมตอนศาลตามศาลตอนนี้ช่วงช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ คิดว่าปีนี้เรามีมติกันแล้วว่าจะให้งด แต่ก็ยินดีนะครับที่ใครจะเข้ามาบริจาคหรือ เอ่อเป็นเจ้าภาพงิ้วหรือว่าสมโภชเอ่อองค์เจ้าพ่อนะครับ ส่วนวันที่ สิบเก้า นะครับ วันที่ สิบเก้า เนี่ยเป็นงาน วันเกิดวันเกิดตรงนะครับ วันวันที่ สิบเก้า วันเกิดตรงนะครับ เอ่อเวลา เก้าโมงเก้านาทีมีพิธีไหว้สักการะองค์เจ้าพ่อครับ หลังจากนั้นก็เป็นพิธีสงฆ์แล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระ แล้วก็ผู้ใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วม สักการะบูชาก็ ทางศาลยินดีที่จะต้อนต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ